สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ มื้อนี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นวันที่ 8 มิถุนายน 2568 ค่ะ วันอาทิตย์ค่ะคุณผู้ชม ขณะนี้เวลาบ่ายโมง 35 นาทีนะคะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนารวมเซียนสี่เซียนด้วยกันค่ะคุณผู้ชม มีพ่อเซียนเพ็ง ลุงส่ง ปู่โคราช แล้วก็เซียนอุดรค่ะ คลิปที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมลงไปแล้วค่ะ มีของปู่ 07 เซียนอ้าย แล้วก็เซียนหนองหาน ปู่คำชนนะคะ คุณผู้ชม มีสี่เซียนด้วยกันค่ะ คลิปละสี่เซียนค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้นะคะ วันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน 2568 ค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ไม่แค่เพียงแค่ดูนะคะ ยังมีกดไลค์กดแชร์ให้อีกด้วยนะคะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ ถ้าแนวทางหลุดนะคะ ติดตามมาแล้ว เข้ามาเบิ่งแล้วบ่พอใจซ้ำนะคะ คุณผู้ชม จินตนาก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ ที่แนวทางหลุดไปค่ะ แล้วก็ตามใหม่ค่ะ คุณผู้ชม แนวทางทุกๆ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนานะคะ ก็มีเข้ามีหลุดเช่นกันค่ะ ถ้าแนวทางเดินดีกะดีใจนำคุณผู้ชมที่ติดตามเนาะค่ะเนาะ คันเห็นคุณผู้ชมเข้ามาติดตามแล้วก็ออกค่ะ เพราะว่าแนวทางที่ตามอุตส่าห์ตามแล้วไม่เข้าเลยจังซี้นะคะ จินตนากะ อันนั้นสุดวิสัยเนาะค่ะเนาะ ไม่มีใครเป็นปรมาจารย์สักคนค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็นเพียงแนวทางที่จากการคำนวณนะคะ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเข้าหรือจะหลุดค่ะ อันนี้ก็ว่ากันไปตามเนื้อเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาตามความจริง เบิ่งแล้วกะมักกะจัด ขัดกะผ่าน แค่นั้นล่ะค่ะคุณผู้ชมนะคะ ไม่กดติดตามก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าก็เข้ามาดูแนวทางค่ะ มันมีเข้ามีหลุด จั่งของแอดจินจั่งซี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม ก็ไม่เคยคิดหรอกว่ามันจะเข้าตลอดจั่งซี้นะคะ แต่ว่าก็ได้คิดว่าวิเคราะห์ไปนำค่ะ วิเคราะห์ไปนำก็คือ สมมุติว่า 4 งวดที่ผ่านมา 64 46 แม่นบ่ค่ะ ระหว่าง 4 กับ 6 เนี่ยมันต้องมาอีกค่ะคุณผู้ชมนะคะ แต่ว่าหลักหมื่นมันจะตามมาไหม 7 นะคะคุณผู้ชม มันจะตามมาไหม แค่นั้นล่ะ ถ้าหลัก 7 เคลื่อนมานะคะ การหมุนคิดว่านะคะคุณผู้ชม เพราะว่าวิเคราะห์มาดนแล้วค่ะคุณผู้ชม หลายเดือนแล้ว มันเข้าอีหลีไหมคะ คิดว่า 2 จั่งซี้ 2 มางวดหนึ่งแล้วนะ งวดที่ 2 2 ยังอยู่สิไหมคะ แต่ว่าถ้ามันอยู่ท้ายๆ อ่ะ มันจะบ่ค่อยมาค่ะ ยังอยู่บนหลักหน่วยบนจั่งซี้ มันจะบ่ค่อยมาค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่หลักสิบหลักร้อยจั่งซี้นะ มีโอกาสมาอีกค่ะคุณผู้ชม ลองเบิ่งเด้อค่ะ ลองฟัง คำที่จินตนาไปวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์มาแล้วอ่ะมันเป็นแบบนั้นอีหลีบ่สินะคะ เฮามาก็มาวิเคราะห์ซอยกันค่ะ คุณผู้ชมเนาะค่ะ เบิ่งนำกัน วิเคราะห์ไปนำกันค่ะ บ่มีไผรู้เนาะ เอามาหาให้กันเบิ่งแล้วก็สูตรมันมาแบบนี้เด้อ ผิดเข้าก็ไปตามสูตรนั่นละ สูตรพาไปพามาจังซี่ล่ะค่ะ คุณผู้ชม เหมือนกับของหลานนะคะ ที่เอามาให้อะค่ะ พอเอามาลงช่องปุ๊บนะ เดี๋ยวหน้าเอาลงช่องเด้อว่าซั่น ลงได้ครับ ที่ผ่านมาเข้าสู่งวด อันตอนบ่เอาลงแหมค่ะ 743 นะ มันออก 374 เนาะ สามตัวทั้งสองตัวบนสองตัวล่างค่ะ คุณผู้ชม เข้าเบิดเลย งวดต่อมานั่น 3119 ค่ะ คุณผู้ชม เข้าอีกค่ะ เป็นจังใดค่ะ คุณผู้ชม บ่ได้ลงเด้ค่ะนะ โอ้ย แต่เสียดายแฮงเนาะค่ะ บัดทีนี้พอต่อมานี่ ก็มื้อก่อนนี่เพิ่นก็เลยบ่เอาของเพิ่นลงค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นก็ให้มาบายๆ เลยบ่เอาลงเนาะค่ะ ก็บ่เข้าค่ะ คุณผู้ชม ปกติวันพุธเขาจะหลุด วันจันทร์เขาจะเข้าจังซี้นะ ปกติวันจันทร์เป็นวันปราบเซียนเนาะค่ะ อันนี้เว้าสู่พี่น้องฟังเด้อค่ะ ของเซียนตะค่ะ คุณผู้ชม เป็นหลานค่ะ หลานแท้ๆ นี่แหละค่ะ เขาก็เติบโตมาก็บ่รู้ว่าเป็นหยังคือต้องคำนวณเป็นนะคะ แล้วก็เป็นเด็กน้อยที่มีเซนส์นะคะ คุณผู้ชม อายุ 20 ปีหนึ่ง เป็นเด็กน้อยที่มีเซนส์ค่ะ ยังบ่ถึง 20 เต็มด้วยซ้ำค่ะ นะคะ เขาก็มีความสามารถ อันนั้นก็บอกสู่คุณผู้ชมฟังเนาะค่ะเนาะ จังใดก็อย่าค่ะ คุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ เป็นเพียงการคำนวณนะคะ มาเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาไปเบิ่งแนวทางกันค่ะ คุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็งค่ะ คุณผู้ชม ของงวดที่ผ่านมาบ่มีเปรียบเทียบให้เบิ่งเด้อค่ะ พ่อเซียนเพ็งค่ะ มีงวดนี้ค่ะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนานะคะ ของพ่อเซียนเพ็งให้วิ่ง 6 กับ 9 เป็นตัววิ่งค่ะ แล้วก็วิน 6 กับ 9 มี 0 7 8 1 ค่ะ 0 7 8 แล้วก็ 1 จับคู่ใส่กันกับ 6 กับ 9 ค่ะ คุณผู้ชม แต่เพิ่นก็จับให้บ่มี 60 บ่มีค่ะ คุณผู้ชม 90 มีอยู่ 97 มีค่ะ 98 ไม่มีค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่ามาอยู่ 3 ตัวนะคะ 98 อยู่ 3 ตัว 91 ไม่มีนะคะ เพราะว่า 91 ออกงวดก่อนค่ะ คุณผู้ชม 119 ค่ะ แล้วก็เพิ่นจับใส่ก็มี 69 68 90 97 นะคะ แล้วก็ 68 นะคะ คุณผู้ชม 69 68 90 97 มีสี่คู่ค่ะ ไปกลับบนและล่างค่ะ แล้วก็สามตัวค่ะ คุณผู้ชม สามตัวมี 697 แล้วก็ 698 ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็ง งวดวันจันทร์ที่ 9 ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาเมื่อยค่ะ นอนบ่หลับค่ะ คุณผู้ชม เวลาเว้าเบ่งเอา มันคือจั่งไห้นี่ล่ะค่ะ เว้าบ่ม่วนก็ขออภัยเด้อค่ะ คุณผู้ชม ก็พยายามที่จะเว้าให้มันเต็มปากเต็มคำเนาะค่ะ แล้วมันเมื่อย <laughs> บืนเสียงใส่ค่ะ คุณผู้ชม อันคันใส่ไมค์จั่งซี้กะ ไมค์มันบ่ม่วนนะคะ เสียงมันแมวๆ เสียงมันไม่ทุ้มเลยนะคะ ก็เลยบ่ใช้ค่ะ เดี๋ยวรอมีเงินค่อยซื้อใหม่ค่ะ ก็ฟังเสียงสดเลยนะคะเนาะ ก็เลยได้ฮ้องใส่ ขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ของลุงส่งค่ะ คุณผู้ชม ลุงส่งงวดที่ผ่านมาก็หลุดเหมือนกันนะคะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นหลุดค่ะ วันที่ 6 นะคะ วันที่ 6 ให้ 2 กับ 9 ค่ะ 2 กับ 9 ไม่มาค่ะ คุณผู้ชม มา 6 กับ 4 6 เพิ่นบ่มีค่ะ แต่ว่า 4 เพิ่นมีอยู่ มี 4 กับ 5 เป็นเลขติดมาค่ะ คุณผู้ชม แต่เพิ่นไปจับใส่ 94 เนาะค่ะ ตีลังกาเป็น 6 ก็ได้เด้อค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าบ่แม่นเลขไทยก็คือว่าล่ะค่ะ คุณผู้ชม มันวิเคราะห์ยากเนาะ ลาวพัฒนา เพราะมันมาบ่อยค่ะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เรื่องหลายลาวพร้อม ลุงส่งงวดนี้ค่ะ วันจันทร์ให้วิ่ง 1 กับ 8 ค่ะ 1 กับ 8 เป็นตัววิ่งนะคะ เลขติด 1 กับ 8 มี 2 กับ 3 ค่ะ 2 กับ 3 มาจับคู่ใส่กับ 1 และ 8 มี 12 แล้วก็ 28 นะคะ 21 28 ค่ะ เพิ่นก็เน้นให้ 21 กับ 28 นะคะ ไปกับบนล่างค่ะ เลข 2 ตัวนะคะ แล้วก็ 31 38 ไม่เน้นค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็สามารถมาได้เด้อค่ะ แนวทางของลุงส่ง 3 ตัวมี 2 หางค่ะ 221 แล้วก็ 228 ค่ะ คุณผู้ชม ปีนี้ยังไม่ได้แตก 3 ตัวค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้จะมาไหม 221 นี่งวดที่แล้วหลานให้มาค่ะ คุณผู้ชม วิเคราะห์ได้ 221 นะคะเนาะ งวดนั้นค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าลุงส่งให้มางวดนี้ไปคล้ายกับเลขของน้องเขาค่ะ ก็เลยคิดว่าคือสิมางวดนี้ซะบ่สิแหมค่ะ คุณผู้ชม แต่รัฐบาลไทยของเพิ่นเดินดีค่ะ ของลุงส่งนะคะ ติดตามได้ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ทางช่องอื่นเพิ่นก็มีลงคือกันค่ะ คุณผู้ชม ถ้าผู้ใดเห็นแนวทางแล้วก็อาจจะเว้าบ่คือกันก็มีเนาะค่ะเนาะ แต่แนวทางตัวเดียวกันจากลุงส่งที่ส่งมาให้ทางไลน์ค่ะ คุณผู้ชม ได้คุยกับลุงเพิ่นเป็นประจำ ถ้าผู้ใดนะคะ คุณผู้ชมอยากทำบุญนะคะ ร่วมกับลุงส่งค่ะ เบอร์โทรเพิ่น ลุงส่งให้เบอร์โทรแล้วก็แอดไลน์ไปได้นะคะ คุณผู้ชม ลุงส่งเพิ่นมักทำบุญค่ะ เพิ่นก็จะเอารายได้จาก บ่แม่นรายได้ค่ะ คุณผู้ชม จากยอดเงินที่บริจาคหรือว่าไปทำบุญร่วมกับเพิ่นนะคะ คุณผู้ชม อันนี้คือเบอร์โทรลุงส่งนะคะ เบอร์โทรลุงส่งค่ะ คุณผู้ชม ตัวเลขบ่เกี่ยวนะคะ อันนี้เบอร์โทรของลุงส่งค่ะ ของลุงส่งเป็นไอดีไลน์เพิ่นด้วยเบอร์โทรค่ะ คุณผู้ชม เบอร์โทรลุงส่ง 0928533765 ค่ะ เพิ่นมักเฮ็ดโรงทาน มักไปถวายผ้าไตรหรืออิหยังต่างๆ ค่ะ คุณผู้ชม ถ้าผู้ใดอยากมีใจบุญสุนทานนะคะ อยากร่วมบุญกุศลด้วยกันค่ะนะคะ ในชาตินี้เฮาบ่มีโอกาสไป แต่ว่าลุงส่งมีโอกาสไปเนาะค่ะ กะฝากเพิ่นได้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ฝากบุญกันอนุโมทนาสาธุไปด้วยกันค่ะ คุณผู้ชม 5 บาท 10 บาทนะคะเนาะ ก็ได้เหมือนกัน ขอเพียงแต่เราร่วมด้วยใจเนาะค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นมักไปวัดไปวาค่ะ เอาเฮาศาสนาพุทธ หรือว่าศาสนาใดก็บริจาคได้คือกันค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ของลุงส่งนะคะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ คุณผู้ชม 221 228 3 ตัวนะคะ ไปต่อค่ะ แล้วก็ของปู่โคราชนะคะ ปู่โคราช งวดนี้ให้ 4 กับ 5 เป็นตัววิ่งบนล่างค่ะ 4 กับ 5 เป็นตัววิ่งบนและล่าง จับคู่ค่ะ มี 34 44 54 35 45 55 36 46 56 ค่ะ คุณผู้ชม เน้น 5 นะคะ 5 ก็มีนะคะ 5 มี 54 45 35 56 ค่ะ คุณผู้ชม มีหลายคู่นะคะ เพิ่นเน้น 5 เน้น 5 เป็นหลักค่ะ คุณผู้ชม บนล่างค่ะ เอา คันมักกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ กราบขอบพระคุณปู่โคราชนะคะ เอาไปต่อค่ะ ไปต่อที่เซียนอุดรนะคะ เซียนอุดรให้วิ่ง 0 กับ 2 บนล่างค่ะ คุณผู้ชม 0 กับ 2 บนล่าง แล้วก็เลขติด 0 กับ 2 มี 7 8 9 แล้วก็ 4 ค่ะ 7 8 9 4 จับคู่ค่ะ มีทั้งหมดด้วยกัน 8 คู่ 2 ตัว 8 คู่ ไปกลับบนและล่างด้วยนะคะ มี 07 08 09 04 ค่ะ 07 08 09 04 แล้วก็ 27 28 29 แล้วก็ 24 ค่ะ คุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนา 8 คู่ไปกลับบนล่างค่ะ มักคู่ใดก็พิจารณาเอาเด้อค่ะ คุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ของเซียนอุดรงวดที่ผ่านมาอยู่ไสน้อ งวดที่ผ่านมาของเซียนอุดรนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเด้อค่ะ คุณผู้ชม เซียนอุดร ไสน้อ ของเซียนอุดรงวดที่ผ่านมา เข้าอยู่เด้อค่ะ คุณผู้ชม จำได้อยู่ อ๋อ เข้า 4 ค่ะ คุณผู้ชม เข้า 4 เป็นตัววิ่งนะคะ เข้าตัววิ่งค่ะ จับคู่ไม่เข้า เพิ่นจับคู่เกินไปตัวหนึ่งเนาะค่ะ คุณผู้ชม ผลออก 46 ค่ะ เพิ่นให้มา 4 กับ 5 เป็นตัววิ่ง แต่ว่าเพิ่นจับเกินไปค่ะ คุณผู้ชม เป็น 47 48 เนี่ยแหละค่ะ จับเกินไปตัวหนึ่งนะคะ เอา งวดนี้บ่เป็นหยังค่ะ คุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนา ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูแนวทางในวันนี้นะคะ มีความสุขทุกคนค่ะ โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ